วันนี้เราจะมาจัดอันดับ ที่หนึ่งลิเวอร์พูล ที่สองอาร์เซนอล ที่สาม เอ็นเอสตันวิลล่า อันดับที่สี่ แมนซิตี้ อันดับที่ห้าสเปอร์ อันดับที่หกนิวคาสเซิล อันดับที่เจ็ดแมนยู อันดับที่แปดไบรตัน อันดับที่เก้า เวส อาจจะอาจชื่อผิดนิดนึงนะ วิทแฮม อันอันดับที่สิบเชลซี อันดับที่สิบเอ็ด ฟูแล่ม อันดับที่สิบสองเบรนท์ฟอร์ด อันดับที่สิบสามวูลู แฮมตัน อันดับที่สิบสี่บอร์นมัธ อันดับที่สิบห้าคริสตัลพาเลซ อันดับที่สิบหก เอฟเวอร์ตัน อันดับที่สิบเจ็ด ฟอเรสต์ อันดับที่สิบแปด ลูตันทาวน์ อันดับที่สิบเก้าเบอร์ลิส อันดับที่ยี่สิบ เชฟยูไนเต็ด